บาดนี้ลาวดีน้อยยิ่งคนพ้อยผู้อับโศกโลกความหักเขาบีบคั้นได้ทนกันอังสมอง หลวงพี่เอ๋ยนะหลวงพี่เอ๋ยคันหลวงพี่บ่ตอบน้องแสดงว่าสั่งนางความสัมพันธ์ที่เคยมีได้ขาดลงเป็นบ้าน บ่มีวันสนิทแน่นได้เป็นแฟนแต่เพียงสื่อโดนนั้นไปมากมือคงเหลือแท้ตั้งแต่ห้อย ลาวดีเปรียบคือกับเนื้ออ้อยแมงมอดบ่สนใจพอความหวานภายใน ได้จืดจางหมดเกลี้ยง เหลือแต่เพียงห้อยซ้ำได้จดจำจนปีปนบ่สมถามาโดนใจประสงค์นอต่อตั้งในพังทิมดังฟังสาย โอ้ยเด้นอ คิดว่าย้อนยันหล่อสิกินเฟืองจังกาเสียงหอบเฟืองแลนหอดคนว่ายุนหล่อกะบ่เกียน เดียนก็ได้ตั้งแต่ดินมาดินดันดันตายซ้ำกับฝ่ายดินทรายบ่อยู่ยงคงน้ำนะเขียดว่าน้ำนอตำตองแทงหัวใจ ถอดบ่ออกผัดแม่นหอกดาบเงามาตำตองวางอุลาง คำสัญญา กลายเป็นหมายความมุ่งหมายกลายเป็นมารมโนที่สาบานกลายเป็นสอนนอเสียบจำว่าตำเข่าระหว่างข้าง นี่บ่นอนี่บ่นอ เพื่อนมาบุญบ่เคยได้ขี่สางทางเงียงผัดพางง่ายบุญบ่สมขันบวยกะเล่าพานขันหา งนะเหรียญสตางค์บ่สมแบงคือขิงแข็งบ่สมขาหน้าบ่สมเข้ามากตนแม่นดำใดกะบ่เขียวนะทวงกะเที่ยวบ่สมหอยคือกับก้อยบ่สมเผือกเลือกตาพ่อปากอังก็เลยเว้าบ่เข้ากัน ลาวดีบ่สมพี่พ่อหลวงพี่นั่นสั่งนาง ฝันกลางคืนมาเห็นแมวเตือนขึ้นมาได้เห็นสาง เหลือแห้งเด้ เหลือแห้งนางประสงค์สร้างกฐินแห่บ่ได้ ลาวดีหักแท้บ่รวงพี่ผัดหลอกลวง ลาวดีลัดบ่วงห่างกระต่ายใบผัดไปถือขาเสือสร้างขี่เหือที่เดียวเครื่องวังก็เลยลม หากเจอลมกระแสเขื่อนนาที่ท่านละลอกทางศาสตร์นี้หากบ่สมหวังพ่อ อยากขอน้องงัดไม่ตายทิมนะให้สวงใจนี่ละนอหลวงพี่เอ๋ย โอ้ย เอ้ยเอ้ย นอ
นะโม ตัสสะภะคะวะ โต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะภะ คะ วะ โต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะภะ คะวะ โต อะระหะโต สัมมา สัมพุ ทัสสะ บัดนี้ มารดาเจ้าฟังสำเนา ลูกสายกาวเกิดจนบานาขาวเวียนเวียนตามืดหน้าว่าตันตื่นเจ้าคืนคม แทบจนมานอสิลมโทมานัดเสียใจเลี้ยวเบิ่งไผกะปานกัน ระวังสองเกลือเท่า เลยบ่มีคำเบา แล้วได้ใจกะสั่นเลี้ยวเบิ่งหน้าตั้งแต่กันสองยายตา ผู้เฒ่าน้ำตา ย้อยเจ้าเงาไหล ว่าสิปากก็ยังปากบ่ได้ ตันตีบคอยสวอยไปตาลายในหมอบลงนอตรงแป้น แงนขึ้นมาสติตั้งแข็งใจเว้าต่อเจ้าอย่าว่าจังสัน ใจสั่นบ่อีดู แม่กับพ่อนอสิหัวลูกอยู่ เมืองกรุงสังคมสูงเท่านั้น ดอนเกียรติคุณบุญล้น อยากอายคน สันว่าเท้าเข้าได้เห็นพ่อกับแม่คนแก่แก่รวมลามมาแพ้ผากะเกาจี แม่กะนุ่งจังสี ตั้งแต่ได้มา ลูกมากะคงเห็นคู่สุแนวตัวเท้า นะเข้าแม่มาวันนี้แม่กะนุ่งผืนมันดีนอสุดแล้วดูกอย่าบนเกิดมาถูกมาจนหาได้เพียงนอสำนี้กะดีลำซ้ำสวรรค์นำ ถ้าเจ้าเอาจังสันนะเจ้าสั่งแม่แล้วหรือได้ขมือ
โอ้ยจังได้ไข่คำเข้มบ่ไข่ควรหวานพอ พ่อแม่รออยากเห็นหน้า15 ปีก็เลยลวงคือบ่เห็นลูกแก้วสิคืนโคงเต้าสถาน แม่จังในภาควานพร้อมพ่อเจ้านำมาเวทนาทนทุกข์ขอบอยากเห็นมุตตาแก้วบาดแม่มา ถึงแล้วคุณมหาสังมาต่างหัวใจแม่สิแตกมางมาลายทิม เจ้าเปลี่ยนหันนั่นละนาลูกคำเอ้ย โอ้ย โอ้ย เอ้ย นอม แม่เว้านำลูกผัดมีตั้งแต่หายตะคอกขัวโม ขึ้นมาโกมากโม อะไรนี้ทวีนาม สงสารเด นะโอ้ยเอ้ยนอลาบุตตาเจ้าลืมศาสตร์ซ้ำสายฟ้าฟาดตองคันสิห้องกะนึงอาย มาเอ้ยบ่ต้องไล่แม่เก่า แม่บ่อยู่ให้กวางตาดอกคำเอ้ โอ้ยแม่ขอลาคำแพงสู่สถานเมืองบ้าน ให้เจ้าสุขสำราญสร้างไม่ทำยาประมาทวาสนาแม่หน่อยศิลาเจ้าวางไกล นกสิจากต้นไม้พอขาดกิ่งสาขาปราสิไก่วังเวินวังเวินพอขาดเขินยังน้ำนะหงศิลาวังกวางควายลงกวนเกลือคุณนี้ไปสมบวกน้ำที่งามพองมาสองสี แม่สิไกลเขานี่แม่ลานี้ก็บ่สร้างเป็นน้ำเจ้านี่บ่ต่างแม่บ่เครียดดอกเท้าแม่บ่เครียดให้เท้า ขอลาเจ้า ว่าห่างไกลนั่นละนาลูกคำเอ้ย โอ้ย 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 เอ้ย น้อง